สวัสดีค่ะทุกคน大家好新年快乐恭喜发财สวัสดีตรุษจีนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ติดตามจีนจัดกันไปนานๆนะจ๊ะ เย้ สัญญานะคะว่าจะกลับมาลงคลิปทุก week แล้ว อย่าเพิ่งลืมกันไปนะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นเทศกาลตรุษจีนพอดีเลยใช่ไหมคะ ซึ่งชมคิดว่าตรุษจีนปีใหม่จีนทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องเป็นเวลาของการที่เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะอาจจะเริ่มกิจการอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยชมก็เลยจะมาทำคลิปสั่งของออนไลน์จากจีน แบบไม่รู้จีนก็สั่งได้จ้า ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่คนเดียว <laughs> การสั่งของจากจีนเนี่ยเว็บไซต์ที่เราคุ้นชินกันก็คือเถาเป่าแล้วที่เขาว่าของถูกแสนถูกกันเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยากที่คิดเลยนะคือไม่รู้จีนก็สั่งได้จริงๆ การเข้าเว็บเถาเป่าเนี่ยเข้าได้ทั้งโทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะวันนี้ชมเลือกเอาเป็นคอมพิวเตอร์เนาะจะได้เห็นกันแบบชัดๆจอยใหญ่ <laughs> ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์เถาเป่า .com นะคะนี่อันนี้เลยเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะหลายๆคนพอเข้าหน้าเว็บแล้วอาจจะตกใจนิดนึงว่าแบบคุณพระตายแล้วจ้ามีแต่ภาษาจีนจะทำยังไงดีตัวขยึกขยือไปหมดวันนี้นะคะชมมีแอปพลิเคชันมาแนะนำหนึ่งอันจ้าอ้าวขายของเฉย <laughs> กับแอปพลิเคชัน Super Chinese นั่นเองเหมาะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มเรียนจีนนะคะหรือว่ากำลังเรียนจีนแล้วก็อยากพัฒนา skill ต่อไปตอนนี้นะคะใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วด้วยเนาะทางแอป Super Chinese เนี่ยก็เลยมีแคมเปญพิเศษน่ารักน่ารักมาฝากคืออะไรรู้ไหมทุกคนลุ้นรับแก้ว Starbucks รุ่น Limited น่ารักมากจากประเทศจีนทุกคนมันน่ารักมากเลยดูดิ โอ้ยและผู้โชคดีจากแคมเปญนี้นะนอกจากได้แก้วไปแล้วก็ได้สิทธิ์เป็น VIP Member ในแอป Super Chinese ด้วย <gasps> คุณพระคุณเจ้าคุ้มค่ามากเลยกติกาคร่าวๆนะคะให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook Fanpage hhk_online_thailand แล้วก็จะเห็นโพสต์กิจกรรมนี้กดเข้าไปไลค์แล้วก็คอมเมนต์อาจจะเป็นคอมเมนต์อวยพรวันตรุษจีนก็ได้ค่ะแล้วก็แชร์โพสต์นี้แล้วก็เข้าไป download app พลิเคชัน Super Chinese นะคะสำหรับใครที่ download มาแล้วเนี่ยอยากให้เขียนรีวิวแอปให้นิดนึงนะส่วนผู้ใช้ใหม่นะคะให้สมัครแอปแล้วก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์มาเล่นกันเยอะๆนะคะ เรามาดูที่มุมขวาบนกันก่อนนี่จะเห็นว่ามี2อันให้เลือกตรงนี้นะคะอันแรกเนี่ยก็คือเติงลู่เติงลู่เนี่ยคือการเข้าสู่ระบบใครที่ยังไม่มี Account นะคะหรือว่าบัญชีเนี่ยให้กดอันที่2นี่อันตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ายังไม่มี Account ค่ะกดเข้าไปเลย เข้ามาแล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้หน้าแรกนะคะเป็นการกรอกรายละเอียดข้อมูลของเราโฉจีห้าวหมาก็คือเบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเองเราติ๊กเป็นไทกัวนะคะประเทศไทยบวก66จากนั้นก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์โดยการตัดศูนย์ออก ต่อมาเยี่ยนเจิ้งนะคะอันนี้คือการตรวจสอบก็แค่รูดไปทางขวาสุดเท่านี้เลยกดตกลงแล้วก็สี่ปูขั้นตอนต่อไปพอมาหน้านี้นะคะก็คือเป็นการรอ password ซึ่งเจ้า password เนี่ยจะส่งเข้าโทรศัพท์เราเยี่ยนเจิงหมาก็คือ password ที่เขาส่งมานะคะสั่งไปแต่ถ้าใครนะคะ password ยังไม่ส่งมาใช่ไหมเมื่อรับเวลาถอยหลังหมดแล้วเนี่ยก็คือกดปุ่มเทาๆตรงนี้ข้างหลังนะคะฉงฝ่าเยียนเจิงหมาก็คือการส่งรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็กดช่วยเล่นคือต่อไปได้เลย ต่อมานะคะก็จะมาที่หน้าให้กรอกข้อมูล ซึ่งบรรทัดแรกเนี่ย登录密码ก็คือรหัสผ่านเข้าระบบ โดยที่เขามีข้อแม้ด้านข้างว่า 6 ถึง 20 ตัวอักษร มีทั้งตัวอักษรตัวเลขแล้วก็เครื่องหมายวรรคตอน ยกเว้นช่องว่างห้ามมี เราก็ลองเซตรหัสผ่านของเรา เสร็จปุ๊บช่องที่ 2 ก็คือ密码确认ยืนยันรหัสผ่าน กรอกเหมือนข้างบนอีกรอบนึงค่ะ ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้แปลว่าได้แล้ว ตึงจงก็คือแบบรหัสแบบปลอดภัยปานกลาง ปานกลางฉันก็โอเคแล้วยากไปฉันจำไม่ได้จ้ะ <laughs> อันต่อมานะคะ电子邮箱ก็คืออีเมล ก็กรอกอีเมลลงไปเลย อันด้านล่างสุดนะคะคือ登录名ก็คือชื่อบัญชีแล้วนั่นเองจะใช้อะไรก็กรอกได้เลย แต่ว่าเขามีในกรอบอันนี้นะคะ ตัวจางๆ ตรงเนี้ยเมื่อตั้งชื่อสมาชิกแล้วเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้เหมยหลิน2538ปีเกิด เป็นชื่อแบบ <laughs> เขาแบบไวๆ ง่ายไวจริงมาแล้ว account เถาเป่าของเรานะฮะ ลงทะเบียนสำเร็จแล้วทาดา แค่นี้เองก็ได้ account เถาเป่ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะ <laughs> โอเค เมื่อเราได้ account เถาเป่ามาแล้วเนาะ let's go to shopping กันดีกว่านะคะทุกคนอ่ะลองไปที่ อันนี้ 购物车ก็คือตะกร้าช้อปปิ้ง เอามาแอบส่องหน้าตาคร่าวๆของเว็บเถาเป่ากันดีกว่า นี่มาแล้วของใช้ต่างๆ ช่องตรงนี้นะคะ สามารถ search ได้เลยว่าเราอยากซื้ออะไรอยากจะช้อปปิ้งอะไรสำหรับใครที่ไม่รู้จีนนะคะ ก็คือง่ายมาก Google Translate เราก็พิมพ์ไทยแปลเป็นจีนแล้วก็มาวางแปะได้เลย 鞋子อ่ะเรากรอบ鞋子มาวางป้าบเขาให้ search อภิมหึมามหานันทการ鞋子 <laughs> จริงๆ แล้วการช้อปปิ้งเถาเป่ามันมี trick นะ เวลาชมจะดูว่าร้านไหนเนี่ยน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถืออะชมจะดูที่ยอดคนซื้อ อย่างร้านเนี้ยค่ะ คือมีคนซื้อไปแล้ว 107 คน เคยโดนหลอกเพราะเถาเป่าด้วยนะ เพราะว่าร้านนั้นนะรู้สึกว่าเหมือนคนเคยซื้อไป 2 คนอะไรเงี้ยแล้วชมก็ไปซื้อ แล้วมันก็ไม่ส่งของมาให้ชมเว้ยทำไมวะ ส่วนใครนะคะ ถ้าอยากเปรียบเทียบราคาเนาะว่าเราอยากจะดูสินค้าราคาจากถูกไปแพงใช่ไหมเราก็มาเลือกได้ที่ฟังก์ชันตรงนี้ค่ะ 价格คือราคา เราคลิกที่ตัวแรกเลย价格从低到高ก็คือราคาจากถูกไปแพง พอคลิกมานะนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมราคาถูกลงยังเห็นได้ชัด23 หยวน คิดเร็วๆประมาณเท่าไหร่ ประมาณ100นิดๆ เจ้าน้องเถาเป่าเนี่ยนอกจากเรา search เป็นคำแล้วเนี่ย มันก็ยัง search ด้วยรูปภาพด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือเปล่าหรือดูแล้ว <laughs> สมมติว่าเรามี reference แล้วใช่ไหมเราก็กดตรงนี้นี่ ไปที่กล้องนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เป็น reference ที่เราอยากได้แบบนี้เฮ้ยมาแล้วเหมือนเปี๊ยบอัจฉริยะมากแบบนี้นะคะการใช้เถาเป่าเบื้องต้นเนาะมาถึงวิธีการสั่งซื้อกันบ้างวิธีการสั่งซื้อค่ะจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าการสั่งซื้อของจากเถาเป่าเนี่ยมันมีหลายวิธีมากเนาะซึ่งชมใช้เป็นการใช้ชิปปิ้งของไทย ส่วนตัวชมนะรู้สึกว่ามันสะดวกในการสั่งของครั้งแรกจากเถาเป่าพอเราสั่งครั้งแรกเราก็จะเริ่มแบบคุ้นชินในการสั่งมากขึ้นเราอาจจะสลับสับเปลี่ยนไปใช้ cargo หรือว่าชิปปิ้งอื่นสำหรับชมเนี่ยครั้งแรกชมใช้เป็นเถาเป่า to you ค่ะ แบบนี้เลยแบบนี้นะคะ Taobao to you สมัครสมาชิกก็ง่ายมากนี่หน้าตาของการสมัครสมาชิกแค่นี้เลย หรือว่าจะสมัครสมาชิกด้วย Facebook ก็ได้ ดิฉันมีบัญชีแล้วก็จะเข้าสู่ระบบเลย พอเข้าสู่ระบบมานะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะให้เราไปที่สั่งสินค้าเลยตรงนี้ ทุกคนตั้งใจดูดีนะคะ คือมันง่ายแบบ กระเป๋าเมื่อกี้ที่เรา search ไปใช่ไหมคะ แค่ก๊อปลิงก์มาแบบนี้ ก๊อปเสร็จปุ๊บ เราก็มาวาง URL ลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด go จากนั้นเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นรายละเอียดสินค้าตามเหมือนในเว็บไซต์เถาเป่าเลย 5 ใบ กดเข้าตะกร้าปาบ ของที่เรากดไปนะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตะกร้าของฉันเอง อุ๊ย แต่ว่าต้องขอโทษด้วย พอดีชมอัดตอนช่วงตรุษจีนนะคะ <laughs> เขาก็เลยเปิดรับออเดอร์ที่ 15 กุมภาราคาต่อชิ้นบอกด้วย แล้วก็สีไซส์รายละเอียดของเรา แล้วก็มีราคารวมเป็นราคาไทยมาให้ตรงนี้ด้วยอ่ะสมมติว่าเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วอ่ะชมเลือกทั้งหมดตรงนี้ เลือกหมดเลย อันนี้คือของอุ้ยตายแล้ว แอบเห็นหมดเลยอ่ะ <laughs> เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีให้เลือกค่ะ สั่งออเดอร์แบบปลีกหรือว่าแบบกิโล ซึ่งแบบปลีกเนี่ยเขาจะคิดราคาเป็นชิ้น แต่แบบกิโลเนี่ยจะเป็นเหมาจ่าย ซึ่งชมแนะนำนะ ส่วนตัวคิดว่าแบบกิโลน่าจะโอเคกว่า เพราะงวดที่แล้วที่ชมสั่งแบบปลีกมา เขาก็คิดเป็นชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ตกใจมาก ค่าส่งแบบ1,100สั่งของไป1,500ก็คือค่าส่งคือแบบโอ้แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดใช่ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่ค่ะมีลิงก์ตรงนี้ด้วย ความแตกต่างแบบปลีกกับกิโลนี่เขาจะมีรายละเอียดให้คลิกไปอ่านตรงนี้ตึ้งนึง อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรายละเอียดในการขนส่งต่างๆ ซึ่งก็เข้ามาศึกษากันได้ประมาณนี้ เราสามารถพิมพ์ถามข้อสงสัยในแชทได้เลยตรงนี้ ซึ่งชมว่ามันดีมากๆ แล้วเขาตอบค่อนข้างไวเลยนะ ปกติแล้วอะค่ะ พอเรากดเป็นแบบกิโลแล้วใช่ไหม เราก็จะกดแบบยืนยันออเดอร์เราได้ พอยืนยันออเดอร์เราเสร็จอะค่ะ มันก็จะไปอยู่ที่รายละเอียดการสั่งซื้อตรงนี้ แบบนี้ เวลาเราสั่งของเสร็จปุ๊บเขาก็จะสรุปข้อมูลสินค้าหรือสรุปออเดอร์เรามาทางอีเมล เนี่ยค่ะเขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราประมาณนี้เลย เมื่อเรากดยืนยันคำสั่งซื้อไปแล้ว ตรวจสอบใบสั่งซื้ออีกหนึ่งที แล้วก็แจ้งชำระเงิน ซึ่งถ้าเราอยากจะแก้ไขออเดอร์หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเงี้ย ก็คือตอบเขาไปทางอีเมลได้เลย แล้วเวลาเมื่อเราโอนเงินไปแล้ว เราก็แจ้งชำระเงินตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ชมจะเปิดให้ดูตัวอย่างรายละเอียดที่ชมเคยสั่งไป จะมีบอกเป็นสถานะสินค้าเลยว่าออเดอร์เนี่ยรอตรวจสอบ รอชำระเงิน รอสินค้าเดินทางมาไทย แล้วก็จัดส่งเรียบร้อยปิดการสั่งซื้อ คือมันดีมากอะเนี่ยทุกคนดูดิ เราสามารถรู้ได้เลยว่าสินค้าที่เราสั่งไปอะมันอยู่แบบ process ตรงไหนแล้ว ของฉันจะมาหรือยังใจจดใจจ่อมาก ซึ่งเราก็เช็คจากตรงนี้ได้เลย ดีมากๆ รอค่ะ นั่งรออยู่บ้านสวยๆ ของเราจะมาถึงแล้วค่ะทุกคน <laughs> ชมใช้เวลาในการรอของประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็แอบนานแหละ เพราะแอบได้ยินมาว่ามี cargo อื่นเนี่ยประมาณ 3 อาทิตย์ก็ถึงแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปการสั่งของใครที่ไม่รู้จีน แต่ว่าอยากลองสั่งของจากจีนมาขายดูหรือว่ามาใช้เองนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ วันนี้ไปแล้วอย่าลืมเข้าไปร่วมแคมเปญกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ใจเจียน